สวัสดีครับ ผมอิสมาเอลจากพามเรตี้หัวหินครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาชมบ้านสไตล์พูลวิลล่านะครับตั้งอยู่ในอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี บ้านหลังนี้นะครับห่างทะเลเพียง สองจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้น หรือขับรถไปเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้นเองครับ บ้านหลังนี้จะเป็นยังไงตามเข้ามาชมกันเลยครับ
บ้านมาพร้อมที่จอดรถขนาดใหญ่สามารถจอดในร่มได้ถึง สอง คันเลยครับ มีหลังคาโรงจอดรถให้เรียบร้อยเลยครับ แล้วก็ภายในนะครับจะมีห้องเก็บของให้ด้วย ส่วนทางด้านนี้นะครับจะเป็นสนามหญ้าที่ค่อนข้างที่จะกว้างมากครับ มีต้นไม้ใหญ่ให้ บ้านในโครงการนี้นะครับค่อนข้างที่จะร่มรื่น ลมเย็นสบายครับ บ้านหลังนี้ที่ดินอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ตารางวา ราคาขายเพียง เก้าล้านห้าแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นเองครับ โครงการอยู่ใกล้กับหาดชะอำเพียง สองจุดห้า กิโล ภายในบ้านจะเป็นยังไงตามเข้ามาเลยครับ ภายในบ้านนะครับ เมื่อเราเดินเข้ามานะครับ โซนทางด้านนี้จะเป็นโซนสระว่ายน้ำตรงกลางบ้านครับ เป็นบ้านขนาด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำครับ มีสระว่ายน้ำขนาด สี่จุดห้า คูณ แปด เมตร น้ำลึกอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง เมตรครับ พื้นที่ใช้สอยโดยรวมนะครับ อยู่ที่ สามร้อยสามสิบสาม ตารางเมตร บ้านสวยและก็มีพื้นที่ใช้สอยรอบด้านค่อนข้างครบเลยครับ ภายในบ้านนะครับ เมื่อเดินเข้ามาบ้านค่อนข้างที่โปร่งโล่งสบาย สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ก็คือเขามีกระจกรอบด้านเลยครับ สามารถเทควิวได้ทั้งซ้ายและขวาเลยครับ มีทั้งวิวสวน วิวสระว่ายน้ำ โซนทางด้านนี้ครับ จะเป็นโซนนั่งรับประทานอาหารสำหรับครอบครัวได้ถึง หก ท่านครับ บ้านโล่งโปร่งสบายครับ มาพร้อมเฟอร์นิเจอร์ตามที่เห็นเลยครับท่านผู้ชม ส่วนทางด้านนี้จะเป็นโซนมุมบาร์ครับ และส่วนห้องครัวนะครับก็จะอยู่ทางด้านนี้ครับ ห้องครัวนะครับสามารถเดินออกไปเป็นโซนซักล้างได้ครับ มี island ให้ มีเตาให้เรียบร้อยเลยครับ เตาแก๊สให้ครับ แล้วก็จะมีตู้เย็นให้ครับ ส่วนทางด้านนี้นะครับจะเป็นโซนห้อง Master Bedroom ครับ เดินเข้ามาก็จะพบกับ Walk-in Closet ขนาดใหญ่ และก็จะมีห้องน้ำอยู่ในตัวครับ มีอ่างอาบน้ำให้ด้วยครับผม และก็โซนห้องนอนก็ค่อนข้างที่จะกว้างครับ take view ได้สองด้านเลย เห็นวิวสระว่ายน้ำแล้วก็เห็นวิวสวนครับ ส่วนห้องนอนที่สองกับสามนะครับจะอยู่อีกฟากหนึ่งครับ ตามเข้ามาเลยครับ ทางด้านนี้จะเป็นห้องนอนที่สองครับ ก็ค่อนข้างที่จะกว้างครับ สามารถ take view ได้ทั้งสองด้านเหมือนกัน นี่คือจุดเด่นของบ้านหลังนี้เลยครับ มีวิวรอบด้านไม่อึดอัด และโซนที่สามนะครับ ห้องนอนที่สามจะเป็นห้องนี้ สามารถเดินออกไปชมสวนบริเวณด้านนอกได้เลยครับ ถ้าท่านใดสนใจชมบ้านหลังนี้นะครับ สามารถโทรหาเราได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สี่ หก ห้า สี่ ห้า และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะครับ ครั้งหน้าเราจะพาไปที่ไหน อย่าลืมติดตามนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ